แตะแหกดูรูแตะ
ไม้กระแตแหกแต่แหกดูรูแตะไม้กระแตแหกให้กูพูดจบกันดิ
ไม้กันแตะ
ไม้กระแตแหกแต่แหกดูรูแตะไม้กระแตแหกแต่แหกดูรูแตะ
ไม้กันแตะแหกแตะแหกดูรูแตะไม้กันแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ท่องในใจผมโนน ท่องในใจไอ้เรา เด็ดดอกจำปีเสียบหุยปุ๊ ท่องในใจ
ขออีกสักเที่ยวสิ
เด็ดดอกจำปีเสียบหุยปุ๊เด็ดดอกจำปีเสียบหุยปุ๊
เด็ดดอกกระปีเจ็บหุยปุ๊เด็ดดอกกระปูจะหุยปี
เอาผิด เด็ดดอกจำปีเสียบหุยปุ๊
เด็ดดอกกระปีเจ็บหุยปุ๊
ต้องเที่ยว
เด็ดดอกกระปีเจ็บหุยปุ๊
อ่าไปยืนท้องข้างล่างล้นในใจท้องในใจมางี้ห้อย ห้อยของยายมีกัดมียายมอยมีของยายมอยกัดห้อยยายมี
อุ้ย อุ้ย
ช็อต
อุ้ย
เดี๋ยวนี้เน้นช็อต
เริ่มไม่ค่อยมีคำพูดแล้ว
อืม เอาสำเนียงเนอเนอ
อะไร อ่ะอ่ะขออีกเที่ยวฮะ
ห้อยของยายมีกัดมียายมอยมีของยายมอยกัดห้อยยายมีแปมแปมปูมปูม
ไอสัตว์ไม่ควรไม่ควรขออีกเที่ยวเลย มี
ห้อยห้อย ตีไม่ได้ด้วยเจ็ดสิบแล้ว ตี
โอ้ อะไรอ่ะ
ห้อยขึ้นก่อนพูดเนอเนอ
ไอ้ของยายมี กัดหมียายบอย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจไม่ต้องเก่งป้าตามเขาดีดูเจเจ เจดูเฉยๆอย่าอย่าไปเก่งอย่าไปลุ้นให้เขา เอาไหม
หอยของยายมีกัดหมียายบอย หมีของยายบอยกัดกัดกัดหอยยายมี
แปมแปม
แปมแปมแปมปูนปูนแปดแปด
ห้องเร็วๆห้อยของยายมีกันมียายมอยมีของยายมอยกันห้อยยายมีห้อยของยายมีกันมียายมอยมีของยายมอยกันห้อยยายมีแปมแปมปูนปูนแปดแปดโป๊ะเป๊ะ
นั่นไอสัตว์มีโป๊ะเป๊ะโผล่มาอีก หอยหอยของยายมีกันหมียายบอยมีของยายบอยกันหอยยายมี หอยยายบอยหอยของยายบอยกันกันกันหอยยายมีแปดแปดปูนปูนปากปากปุกปุก
เข้าแถว หนึ่งพันบาทจากคุณแม่โยมอุปถากให้เป็นรางวัลเป็นของคนผู้ชนะเพียงคนเดียวของคุณคำว่า
เกี่ยวของเช้าจะครับ
แบบนี้เลย
ไม้กันแตะแหกแตะแหก
ต้องแบบนี้เลยนะ
เด็ดดอกกระปีเจ็บหุยปุ๊
เยี่ยมมาก
หอยของยาย
โอเค ต่อไปเป็นคะแนนสะสมก่อนไม่เกี่ยวกับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทอันนี้เป็นส่วนตัวจากผมห้าร้อยบาทเป็นคะแนนสะสมใครสะสมครบหนึ่งร้อยคะแนนเอาอันนี้ไปก่อนเลยผมเป็นผู้ให้คะแนนจอปุ๊บท่องปั๊บจอปุ๊บท่องปั๊บปั๊บปั๊บ ท่องคำของคุณดิ
ช่างเกี่ยวของช่างใจกับของคำ
ยี่สิบคะแนน
ช่างเกี่ยวของช่างใจกับของคำ
สามสิบคะแนน
ไม้กันแตะดูรู้แต่
สี่สิบคะแนน
ไม้กันแตะแหกแตะดูรู้แต่
ห้าสิบคะแนน
ไม้กระแตก
ไม้กระแตดูรูแต่ไม้
สี่สิบคะแนน
เด็ดดอกกะปีเจ็บหุยปุ๊
ห้าสิบคะแนน
เด็ดดอกกะปีเจ็บหุยปุ๊
หกสิบคะแนน
เด็ดดอกกะปีเจ็บหุยปุ๊
แปดสิบคะแนน
เด็ดดอกกะปีเจ็บหุยปี
หมีของยายมอย
หอยของยายมีไอ้เหี้ย หอยของยายมีจำไว้สิหอยของยายมี
หอยของยายมี
เอาหอยมาก่อนเอาหอยมาก่อนมี
เอา โอ้ยถ้าถ้ากูกินเหล้าสักเป๊กนึงนี่กูว่ากูพูดผิดแน่เลย
ท่องไว้ในใจ
หอยของยายมีกัดหมียายมอยหอยของยายมีหอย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 ของยายมี
เออท่องในใจไว้ เออ ใหญ่สะกดหอมอยหอย
มึงมึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหน หอ สะกดหอยหอยหอ
หอมอยหอย
หอ
ได้ไหมพี่
หอยของยายมี หอสระอีหมี
เออ จำไว้หอยของยายมีท้องไว้หอย
หอยหอย
หอยของยายมีจอปุ๊บหอยของยายมีมา
หอย หอยของยายมีหอยของยายมีหอยของยายหอย
เออท้องในใจเอาไม่ออก หอยของยายมี ทางเกี่ยวกับเช้า
จานเกี่ยวของเช้าจะ แต่ดูรู้แต่
หอยของยายมีกันหมียายบอยหมีของยายบอยกันหอยยายมี
กระแตให้ดูรู้แต่ ข้าอย่างของเช้าจะเขาคงครับ ไม้กระแตแต่ดูรู้แต่
หอยของยายมีกันหมียายบอยหอยของยายบอย
ไม้กระแตแต่ดูรู้แต่
ลืมว่ะ
มึงจะหันไปหันมาทำไม
เฮ้ย แล้วทำไมไม่จอดที่ปากเรา
อ่า
ผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละ
ผ่านมาผ่านมาก็ต้องสมาธิ
ไม้กระแตแต่อะไรรู้
ช่างของเขาเอง
ไม้กระแตแต่
เจ็ดดอกกระปีจะผุยปุ๊
ไม้กระแตแต่
เจ็ดดอกกระปีจะผุยปุ๊
เส้นดอก จะปี
กระปีจะผุยปุ๊
ไม้กระแต
เจ็ดดอกกระปีจะผุย
ไม้กระแต
อีปุ๊
ไม้ ไม้กระแต
อีปุ๊
หอยของอีปู
ไม่สมาธิกันเลย
โอ้โหก็โยกไปโยกมาคุณก็เอาไม้จี้ปาก
เพลงดีว่าเพลงเพลงเพลงดีว่าลูกทุ่งไงได้มาลูกทุ่ง
โอ้โหลูกทุ่ง